ป๋าแหง็มช่วยชาวบ้าน
จุดนี้นะครับที่หลวงพ่อพระประชาธรรมนาถนะครับที่พูดถึงนะครับก็คือท่านได้รับ ช้างจากปางช้างพัทยามาอยู่ในความอนุเคราะห์แรกๆก็5ตัวปัจจุบันเป็น10และ10กว่าตัวเลยครับก็ทำให้ญาติโยมที่มาวัดสมานรัตนารามนะครับ ก็ได้ทำบุญผ่านวัดสะเดาะเคราะห์ผ่านวัดโดยผ่านช้างด้วยเช่นกันครับ สวัสดีครับคุณแม่จีครับแม่ผมมาที่ปางช้างที่วัดสมานเราเนี่ยครับ
อันนี้จริงๆแล้วไม่ได้เป็นแม่ชีก็บวชแต่ว่าบวชให้กับช้างแล้วก็บวชแก้บนให้หลวงพ่อโตที่ว่ามี เราได้แบบดีใจที่ว่ามีคนนะคะมาร่วมสมทบทุนสร้างโรงช้างให้นะคะต้องขอขอบคุณคุณท่านอบอุ้มด้วยนะคะคุณหญิงท่านอบอุ้มด้วยนะคะร่วมกับวัดสมานรัตนารามที่สร้างโรงช้างให้ทั้งหมด10 ถึง 13 เชือกด้วยกันนะคะช้างแต่ละเชือกที่มาอยู่ที่เนี่ยมีประวัติหมดเลยตอนแรกมาเนี่ยเป็นช้างตกงานหมดเลยแล้วก็มาขอความอนุเคราะห์ต่อท่านเจ้าคุณประชาธรรมนาถนะคะท่านมีความเมตตาและมีความอนุเคราะห์ต่อช้างมากๆเลยทุกเชือกมาเนี่ยในสภาพที่ผอมมาก แต่เข้ามาอยู่ในวัดสมานเนี่ยอ้วนท้วมสมบูรณ์แล้วก็ขนาดหมอปศุสัตว์มาดูนะยังชื่นชมเลยว่าที่วัดสมานสามารถเลี้ยงช้างและดูแลช้างได้เป็นยังไงทำให้มีสุขภาพจิตที่ดีนะคะช้างแต่ละเชือกเนี่ยมีประวัติเหมือนกันหมดและไอ้สิ่งประวัติที่น่าสนใจนะคะอย่าง
ในตัวไหนตัวไหนตัวไหนพาไปดูหน่อย
ช้างเชือกนี้นะคะชื่อ น้ำเพชรนะคะช้างเชือกนี้นะคะควานช้างคะอันนี้ช้างเชือกนี้ชื่อน้ำเพชรนะคะ
น้ำเพชร
อายุ16ปีนะคะน้ำเพชรขาลูกมาเร็ว เป็นลูกของพายหนุ่มเสกเชือกนี้ค่ะ นะคะน้ำเพชรขาอันนี้
ซึ่งพลายหนุ่มเสกเป็น
เป็นที่เล่นหนังเรื่ององค์บากนะคะ ค่ะอันนี้คือน้ำเพชรนะคะอายุ 16 ปี
ครับ เขาอายุ เท่าไหร่นะฮะ
16ค่ะ
16แล้วนะฮะโอ้โหองค์บากก็มายาวนานแล้วนะฮะ
ค่ะน้ำเพชรอายุ 16 ปีนะคะเนี่ยอันนี้น้ำเพชรนะคะ
16 เป็นช้าง
เป็นช้าง
พั
เป็น ทางน้ำเพชรค่ะ
งน้ำเพชรนะครับเอ้าแล้วถัดมาตัวนี้มีประวัติยังไงบ้าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ และถัดมาตัวนี้นะคะมีประวัตินะคะอันนี้เป็นภรรยาของพายหนุ่มเสก <laughs> เป็นแม่ของน้ำเพชรอายุ37ปี
อ๋อ
อันนี้ค่ะ
นี่เป็นเมียหลวง
ใช่ <laughs> มีหลาย
<laughs> แซวเล่น
เมียนะคะแล้วก็นี่ก็ที่น่าสนใจนะคะ
มีหลายเมียนะฮะเนี่ย ชื่อพังอะไรนะฮะ
อันนี้แม่สองล่าค่ะ
แม่สองล่า
ค่ะและอันนี้คือคุณยายขวัญเมืองนะคะ
คุณยายขวัญอาจจะอายุมากกว่าผมครับ
คุณยายขวัญเมืองนี้อายุ55ปีนี่น่าสงสารควานช้างเนี่ยได้ไปไถ่ชีวิตมาทางภาคเหนือนะคะก็เป็นช้างลากไม้นะคะซึ่งควานช้างเนี่ยเขาก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้วก็ โดนยิงตาแตก นะคะทางภาคเหนือแต่ทีนี้เราก็เขาก็มาขออาศัยอยู่ที่นี่เป็นช้างตกงานก็มาอาศัยอยู่ที่นี่เราก็มาในสภาพที่ผอม แล้วเราก็เรียนท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณก็อุปการะไว้เหมือนกันนะคะเชือกนี้เลยนะคะ
ชื่อพระพัง
ชื่อคุณยายขวัญเมืองค่ะพันขวัญเมือง
คุณยายขวัญเมืองแต่ผมชอบเขานะครับผมคิดว่าเขามีคชลักษณ์ที่สวยงามนะฮะอย่างเช่นดูสีเขาดิฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะสีออกชมพูเรื่อยๆเลยเมื่อก่อนเขาไม่ชมพูงี้มั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาเป็นอย่างนี้ไหมเขาเป็นอย่างนี้มาตเขาเป็นอย่างนี้มา
โอ้เพราะว่าสวยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยนะฮะ
เขามาถึงนี่นะเขาได้กินอิ่มนอนหลับเลยนะคะตอนแรกมานี่โหเหมือนคนแบบไม่เคยกินเลยนะเขาเอามันแก้วให้เขากินนะเขาแย่งใหญ่เลยนะกิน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 เลยอ่ะเหมือนเขาไม่ได้กินมานานๆเลยค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็มาเชือกนี้นะคะถัดมานะคะชื่อน้องใบบุญนะคะอายุ13ปีนะคะอันนี้คือเขามาด้วยกันนะคะเป็นเจ้าของเดียวกันน้องใบบุญอายุ13ปีนะคะควานช้างเขาก็ไปเอามาที่จังหวัดกระบี่นะคะ
มือกับป๋าหน่อยเร็ว ครับป๋าจับมือหน่อย
ตอนแรกมาก็ผอมใช่ไหม
ครับ
ตอนแรกมาก็ผอมใช่ไหม
พร้อมครับพร้อมครับ
แล้วเป็นยังไงคะก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ผอม
ตอนนี้ก็เริ่มอ้วนแล้วครับ
แล้วอยู่ที่นู่นอดอยากไหมอยู่ที่สังขะ
อาหารมันก็หายากครับ
แล้วต้องก็มาที่นี่ได้มีกินมีใช้ใช่ไหม
ครับผมมีกินมีใช้ครับผม
ก็ขอบคุณท่านเจ้าคุณประชาธรรมนาถเนาะใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วนี่เป็นลูกของตัวไหน
อันนี้ไม่ใช่เป็นลูกของตัวไหนค่ะค่ะอันนี้
ไม่ได้คอกนี้นะฮะ
ครับตัวนี้มันยังไม่รู้เหมือนกันครับ
ก็ไปช่วยมา ไปช่วยมาที่กระบี่แล้วก็มาคุณป้ากำไลอันนี้อายุ37ปีเป็นช้างตกงานที่พัทยาเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ก็มาขออาศัยอยู่ตอนแรกมาก็ผอมเหมือนกัน
ป๋าแหงมนี่นี่
อันนี้เขากราบได้
แมนปลาแหงมครับ
<laughs> ค่ะอันนี้นะคะ
ครับเจ้านาย
ค่ะอันนี้
จำผมก็ได้บ่
อันนี้คุณตาโสนะคะค่ะที่เป็นทายาทรุ่นสุดท้ายของ อะไรนะที่เป็น
ที่ไปไหว้ที่บรมมหาราชวังด้วยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ะ
นั่นผมว่าแล้วทำไมจะจำไม่ได้สีเข่าสีแก่ แหว บรมมหาราชวังตอนครับเจ้านายครับผมครับผมครับผมโอ้ครับผมโอ้ไม่ทักทายแย่เลยนะฮะขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็มา
แล้วตัวเชือกนี้ครับ
เชือกนี้ชื่อพายแก้วนะคะพายแก้วอายุ20ปีนะคะเป็นช้างที่แบบว่าแสนรู้มากๆเลยนะคะอายุ20ปีนะคะเป็นช้างงานะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก็มีคุณท่านอบอุ้มนะคะได้มานั่งงาเป็นแบบให้เรานะคะนี่ค่ะ นะ เป็นประธานนะคะเป็นประธานที่มาสร้างโรงช้างพระป่าสร้างโรงช้างให้กับช้างทั้งหมดนะคะเป็นผู้อุปถัมภ์นะคะทั้งหมด 10-13 เชือกด้วยกันนะคะที่มาช่วยสร้างโรงช้างให้เป็นที่หลับที่นอนให้กับช้างทุกๆเชือกนะคะ ช้างเชือกนะคะช้างเชือกนี้มีคชลักษณ์นะคะที่สูงที่สุด ในวัดสมานเลยนะคะสูงที่สุดเลยนะคะ แล้วก็เมื่อหลายปีมาแล้วใช่ไหมคะและช้างเชือกนี้ก็ได้รับเกียรตินะคะคือสมเด็จพระองค์ภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพระราชกิติยาภานี้ได้ขึ้นนั่งบนหลังแล้วนะคะ เมื่อ 3-4 ปีหรือ 4-5 ปีที่ผ่านมานะคะ ได้นั่งแล้วช้างเชือกนี้นะคะ
สวยจริงๆครับสวยจริงๆครับคชลักษณ์ที่สวยจริง
ค่ะเสือสวยค่ะ นี่เขายังไม่ได้แต่งเครื่องทรงนะคะคชลักษณ์เขาสวยค่ะ ค่ะ
ผมว่า สองตัวนี้กับคุณยายเนี่ยสวยพอๆกันเลยนะ
ช้างเชือกนี้ก่อนหน้านี้อยู่ที่พัทยาก่อนที่จะมาวัดสมานนะคะเป็นอะไรที่เป็นบุญมาก ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะตรงที่ว่าเขาอยู่ที่พัทยาเขาไม่ได้นอนเลยนะคะ4 เดือน ไม่ได้นอนเลย4 เดือนช้างตกงานนะคะแล้วเวลาเขาเหยียบย่ำเข้ามาก้าวเข้ามาในวัดสมานเนี่ย คืนที่2ไม่นอนคืนแรกไม่นอนคืนที่2เนี่ยเขาล้มตัวลงนอนเลยนะคะเหมือนเป็นบุญคือเขาเรียกว่าไงอะวัดสมานนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆที่ว่ามีแบบเหมือนมีองค์หลวงพ่อโตองค์พ่อพระพิฆเนศคุ้มครองแล้วก็เขาล้มตัวลงนอนเลยในระยะเวลา4 เดือนที่เขาไม่ได้นอนเลย
โอ้ลูก
จริงๆค่ะ
เหนื่อยมาตั้งนาน
ใช่ค่ะแล้วเขามาถึงที่วัดสมานนี่เขาอุดมสมบูรณ์ค่ะ
พอมาถึง
ใช่ต้องถามควานใช่ไหมคะ <laughs> อุดมสมบูรณ์ด้วยบุญบารมีของท่านเจ้าคุณประชาธรรมนาถจริงๆค่ะต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ผมก็ แล้วเห็นว่ายังมีไฮไลท์เหลืออีกตัวหนึ่ง
นี่ คืออะไร
ตามมาเลยครับยังมีไฮไลท์อีกตัวหนึ่งดูที่ว่าช้าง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 จะเป็นตัวไหนก็แน่ตามคุณแม่ชีไปเลยครับ
อันนี้เป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งชื่อน้องเปาเปานะคะ อันนี้อายุ3 ขวบ 11 เดือนนะคะอันนี้ว่าความสามารถเลยเป็นไฮไลท์เลยสำคัญเลยค่ะท่านเจ้าคุณก็น่าจะรักมากค่ะเพราะว่าท่านเจ้าคุณถึงขนาดไปอาบน้ำให้นะคะแล้วก็ชอบจุ๊บท่านเจ้าคุณแล้วก็ อ้อนท่านเจ้าคุณเก่งแล้วก็อ้อนแขกเก่งมากๆเลยค่ะตัวนี้
เป็นช้าง
ใช่ไหมเป็นช้างเพศเมียนะคะชื่อน้องเปาเปา
เปาเปา
เปาเปาค่ะ
โอ้โห กี่ขวบแล้วครับ
อันนี้3 ขวบ 11 เดือนค่ะ
3 ขวบโอ้โห สิ้นปีก็ครบ4แล้วนี่
ใช่ค่ะ
นะครับ เขาเป็นลูกของใครอย่างไรครับ
ใช่ค่ะ อ๋อเป็น แม่เขาชื่อพังป๋องแปะป๋องแปะป๋องแปงค่ะอยู่ที่ตอนนี้พังป๋องแปงอยู่ที่หมู่ศูนย์โคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วส่วนคุณพ่อเขาเป็นคุณพ่อแหลมสิงห์อยู่ที่พัทยาค่ะพ่อพันธุ์ชื่อแหลมสิงห์ค่ะ เนี่ยเห็นไหมเขาจะอ้อนค่ะ
เขา เป็นช้างเด็กก็ค่อนข้างจะ
อ้อน
อะไรเหมือนเด็ก นะครับเหมือนเด็ก
เห็นไหมเขาจุ๊บเขาจะจุ๊บอย่างเงี้ยค่ะเขาจะจุ๊บเก่ง
นะ เขา คานจุกไหมฮะ คานจุกเหมือนกันนะฮะ กำลังโต
ก็อีกอย่างนึงนะคะจะกราบเรียนนะคะท่านสาธุชนนะคะให้ทราบนิดนึงนะคะขออนุญาตเปิดหน้านะคะ ทางเราเนี่ยทางวัดสมานรัตนารามของเราเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะเรื่องการดูแลสุขภาพช้างนะคะต้องถามการทุกคนได้เลยอันนี้กราบเรียนนะคะว่าเราดูแลช้างเราเน้นสุขภาพช้างนี่สำคัญต้องมาก่อนนะคะเราจะมีหมอเนี่ยมาตรวจสุขภาพช้างทุกๆ3 เดือนค่ะทุกๆ3 เดือนนี่จะมีหมอมาตรวจสุขภาพช้างเลยแล้วเราก็จะมีเขาเรียกมีประวัติช้างทุกๆเชือกตรงนี้ไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นท่านเจ้าคุณแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เนี่ยเล็งเห็นความสำคัญต่อสุขภาพและท่านเน้นไว้เรื่องสุขภาพช้างต้องมาก่อน ทุกอย่างอาหารการกินนี่คือเราจะล้างเราถึงบอกว่าเราห้ามนำอาหารภายนอกมาป้อนอาหารมาป้อนกับช้างของเราเหตุผลนะคะเพราะว่าหนึ่งเรากลัวว่าถ้าเกิดช้างท้องอืดท้องเสียเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ความยุ่งยาก เกี่ยวกับเรามากมายเลยค่ะเพราะว่าการรักษาช้างนี่มันเป็นเรื่องใหญ่ นะคะถ้าใครจะเอาอาหารภายนอกมาเนี่ยให้มาติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนแล้วเราเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่นะเขาไปล้างให้ไปแช่น้ำเกลือไปแช่ด่างทับทิมนะคะแล้วเราจะมาป้อนให้แล้วก็กล้วยดิบนี่เราจะไม่เน้นให้ทานเลยนะคะค่ะอ้อยเราก็จะให้ทานเป็นบางครั้งเราจะไม่ให้ทานเยอะเรากลัวช้างร้อนในแล้วท้องเสีย ค่ะ อันนี้เราต้องบอกเลยนะว่าสบายใจได้ช้างที่อยู่วัดสมานรัตนารามของเรานี่คือสุขภาพดีแล้วก็ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์นะคะจะมีช้างนะคะณเดินนะคะรับแขก ผู้ใหญ่100 บาทเด็กครึ่งราคา50 บาทเท่านั้นเองค่ะ มีลอดท้องช้างมีนั่งงาถ่ายรูปนะคะ มาช่วยกันสมทบทุนนะคะสร้างโรงช้างนะคะแล้วก็ช่วยเหลือสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามด้วยนะคะมายังไงก็มาช่วยเลี้ยงช้างที่วัดสมานรัตนารามของเราเยอะๆนะคะท่านเจ้าคุณประชาธรรมนาถนะคะที่วัดสมานรัตนารามของเรานะคะจังหวัดฉะเชิงเทรานะท่านมีความเมตตาต่อสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่มากมายไม่ใช่เฉพาะช้างอย่างเดียวนะคะมีหมูหมากาไก่เต่าปลาเป็ด นกหรือไม่กระทั่งกบหรืออะไรท่านเลี้ยงหมดเลยนะจะเป็นสวนสัตว์อยู่แล้วหมาเขามีตอนนี้เขามีช้างแล้วนะท่านอุปการะจริงๆมีแพะมีแกะด้วยนะคะมีปลามีอะไรทุกอย่างเลยนะท่านยอมรับว่าท่านอุปการะไปหมดทุกอย่างเลยพี่แม้กระทั่งคน
แพะด้วยแพะด้วยอย่าลืม
<laughs> หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะซาบซึ้งมากๆเลยค่ะพี่
ฉะนั้น อยากจะชี้แจงอะไรเพื่อนๆหรือหลายองค์กรที่เข้าใจผิดบ้างไหมครับ
มีอยากจะชี้แจงนะคะบางคนเขามาถามว่า ทำไมเขาเดินมาว่าทำไมต้องล่ามโซ่เขาล่ะ ขอโทษนะคะที่เนี่ยมันเป็นวัดนะคะแล้วเราให้คนเนี่ยใกล้ชิดกับช้างแล้วมันเป็นสถานที่จำกัด ช้างเนี่ยคือเราล่ามโซ่เนี่ยเราล่ามขาเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปล่อยปุ๊บเนี่ยบอกตรงเราเอาไม่อยู่นะคะเพราะช้างน้ำหนักโตอย่างน้อยเนี่ย3 ถึง 4 ตันถามหน่อยแล้วถ้าเขาเจอประทัดปุ๊บเนี่ยเขาวิ่งนะแล้วคุณเอาเขาไม่อยู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณรักเขาถ้าคุณโจมตีเราถ้าทำให้วัดเสื่อมเสียชื่อเสียงเราก็อยู่ไม่ได้เขาก็ไม่มีที่อยู่เขาก็ต้องเป็นช้างเล่ร่อนนะคะคนไทยใจดีใจบุญนะคะอย่าเขาเรียกว่าไงอย่าเข้าใจผิดนะคะ
หลวงพ่อบอกว่าถ้าจะจุดประทัดนี่ยังต้องบอก
ใช่ค่ะเราหลวงพ่อท่านทำให้หมดเลยถ้าจะจุดประทัดนะคะให้เดินมาบอกควานช้างนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวช้างตกใจเพราะบางทีเนี่ยคนกำลังให้อาหารช้างอยู่ใช่ไหมคะแล้วคุณจุดประทัดเนี่ย เผลอจุดปั้ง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 เนี่ยช้างก็กำลังกินอยู่เนี่ยเขาจะชูงวงสะบัดอย่างเงี้ยแล้วเรากลัวโดนคนไงคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านหลวงพ่อท่านเห็นความสำคัญแบบความปลอดภัยมากๆเลยท่านทำให้หมดทุกอย่างไม่ว่าช้างจะร้อนท่านก็ติดพัดลมให้
ครับ อ๋อ
ติด อะไรไอน้ำให้ทุกอย่างท่านดูแลไม่หมดดูแลหมดช้างไม่มีแบบนอนไม่สบายท่านก็สั่งทรายมาให้ท่านดูแลหมดทุกอย่างเลยนอนและนอน
นอนละขี้เล่นละ
<laughs> ขี้เล่นค่ะเขาขี้เล่นค่ะ
นี่ครับ
นี่ค่ะ
โอ้
ก็ช่วยมาเที่ยวที่วัดสมานรัตนารามของเราเยอะๆนะคะ
ทำ
อันนี้เป็นไฮไลท์นะคะ มาเยี่ยมน้องเปาเปานะคะ มาเยี่ยมน้องเปาเปานะคะ ที่วัดสมานนะคะ น้องขี้อ้อนนะคะ เดี๋ยววันงานนะคะ น้องถือดรัมเมเยอร์เป็นดรัมเมเยอร์เลยนะคะนำขบวนช้างเลยนะคะ วันงานนะคะ
วันงานก็คือวัน
วันจะมีเขาเรียกว่าวันกฐินแล้วก็วันพระป่าช้างนะคะเผลอๆนะคะ ไม่แน่ถ้างานวัดหลวงพ่อโสธรที่ว่าเป็นงานประจำปีนะคะ เราอาจจะเอาช้างไปร่วมขบวนด้วยเป็นปีแรกของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าคุณประชาธรรมนาถแล้วก็คุณกฤษดามหาวิทยโยไทยนะคะ ที่เล็งเห็นความสำคัญอาจจะให้ประชาชนชาวจังหวัดฉะเชิงเทราได้ชมเป็นปีแรกนะคะ มี ขบวนช้างยิ่งใหญ่อลังการนะคะ เราก็เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้กับ ชาวจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยค่ะ นะคะ
ขอบพระคุณมากครับโอ้แข็งแรงจริงๆ
ค่ะเนี่ยเขาอ้อนเนี่ยเขาอ้อนเขาอ้อน
โอ้อยู่ไม่เป็นสุขเลย โอเคโอ้ป๋าแหง็มก็ขออ้อนบ้างละอ้าวขอกอดหน่อย ปุ๊บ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  ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนอนก็ได้นอนก็ได้นอนก็ได้ผมก็อ้อนเขามั่งโอเคเฮ้เฮ้ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา
น้ำตกด้วย
โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่เห็นอยู่นี่นะคะนี่ค่ะเรามีบริการนะคะ ทุกเสาร์อาทิตย์จะมีการนั่งให้บริการนั่งช้างนะคะพาแขกผู้มีเกียรตินะคะ เดินชมวัดสมานรัตนารามของเรานะคะ แล้วก็ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์นะคะ จะมีช้างเดินขบวนโชว์นะคะ โชว์แบบว่าออกมาโชว์ ชมให้ชมรูปโฉมงามนะคะ เดินโชว์ในทั่ววัดสมานเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เลี้ยงช้างอย่างใกล้ชิดก็ได้นะคะ ให้รู้ว่าช้างที่เนี่ยเชื่องนะคะ สามารถใกล้ชิดได้ค่ะ
หรือไม่งั้นก็เพื่อนๆก็สามารถนั่งช้างได้
ไม่เป็นอันตรายค่ะ นั่งช้างได้ค่ะ เรามีบริการหมดเลยค่ะ
โอ้ สนุกสนานจริงๆนะฮะ
ใช่ค่ะ หรือจะลอดท้องช้างก็ได้นะคะ
ไหนฮะ
นั่นค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะมีการลอดท้องช้างค่ะ
ครับนี่ครับ สะเดาะเคราะห์ หายทุกข์หายโศกนะครับ
ให้ความสำคัญแล้วก็ช่วยมาโปรโมทให้นะคะ เพราะช้างพวกนี้เป็นช้างตกงานจริง ๆนะคะ มาแบบว่ามาอย่างแบบว่ามาขอความแบบอย่างอยู่อย่างลำบากมาก ๆเลย ท่านเจ้าคุณก็ให้ความเมตตาให้ทั้งความ อนุเคราะห์ทั้งควานช้างทั้งช้างนะคะ แล้วก็ลูกเด็กเล็กแดงของควานช้างด้วยนะคะ ไม่มีที่ไปกันจริง ๆเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณมาก ๆเลยนะคะ ที่ทำให้ทุกคนมีรายได้ตรงจุดนี้นะคะ ขอขอบคุณมากๆในบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นี้นะคะ เรา ลืมไม่ได้เลยนะคะ เปรียบเสมือนว่าท่านเจ้าคุณนี่เป็นพ่อพระอันยิ่งใหญ่มาโปรดมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ
สนับสนุนโดยอาหารเสริมป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน